ผมมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ ผมฟังมาจากโค้ชของผมเอง ถ้าคุณได้มีโอกาสฟังคลิปนี้จนจบนะครับ ผมเชื่อว่าความรู้หรือว่าเรื่องราวที่ผมแบ่งปันนะครับ จะให้ทั้งแง่คิดวิธีการและแรงบันดาลใจหลังจากนี้ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขและประสบความสำเร็จมากขึ้นแน่นอนครับ เรื่องราวเรื่องนี้นะครับมีอยู่ว่ามีพระราชาองค์หนึ่งนะครับ อยู่ในเมืองปกครองเมืองแสนห่างไกลนะครับ พระราชาองค์นี้นะครับ มีอำมาตย์คู่ใจอยู่คนหนึ่งครับ เป็นอำมาตย์หนุ่มแล้วก็วัยรุ่นนะครับ อยู่มาวันหนึ่งนะครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับ เกิดกบฏรอบเมืองเลยครับ แบบมีกบฏเยอะแยะมาก พระราชาทรงตกใจทรงกิ้ว แต่ในขณะเดียวกันก็เตรียมเรียกกองทัพมา แล้วก็นำอำมาตย์ท่านนี้นะครับ มาปรึกษาว่าเจ้าว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเหตุการณ์คนกบฏเยอะแยะมากมาย รู้ไหมครับอำมาตย์ตอบว่าไงอำมาตย์ตอบว่าดีแล้วพะยะค่ะ พระราชาก็งงเลย มันจะมาดีอะไรนี่มันเกิดกบฏนะเจ้า พระอำมาตย์ก็ให้เหตุผลว่าดีแล้วพะยะค่ะที่เกิดกบฏ เพราะจะเป็นการรวบรวมคนที่ไม่เห็นด้วยกับพระราชา ไปรวมกลุ่มกันก้อนเดียว แล้วในวันที่พระราชายกทัพไปกำราบหรือว่าปราบทั้งหมด แปลว่าหลังจากนี้จะมีแต่คนเห็นด้วยกับพระราชาทั้งหมดพะยะค่ะ หลังจากนั้นพระราชาก็ยกทัพไปแล้วก็ปราบกบฏได้ในที่สุด ผ่านไปอีกประมาณ1ปี เกิดเหตุการณ์หนึ่ง ตอนนั้นพระราชามีม้าคู่ใจเป็นม้าที่แบบออกศึกแล้วก็ออกรบมาตลอดด้วยกัน อยู่ดีๆม้าตัวนั้นน่ะที่กำลังจะ ออกไปล่าสัตว์อ่ะกับพระราชาหายไปในคืนนั้นเลย พระราชาก็กิ้วเลยมาปรึกษาอามาตย์ต่อ เนี่ยม้าคู่ใจของข้าเนี่ยหายเข้าป่าไปหายเข้ากลีบเมฆไปเลย ข้าจะทำอย่างไรดี อำมาตย์ก็ตอบว่าดีแล้วพะยะค่ะ พระราชาก็สงสัยแล้วถามกลับอีกว่ามันดียังไงนี่ม้าคู่ใจม้าเอกของข้าเลยนะอำมาตย์ก็ตอบว่าดีแล้วพะยะค่ะที่หายเข้าป่าไปโดยที่พระราชาตอนนั้นพระราชาไม่ได้ทรงขี่อยู่เพราะถ้าขี่อยู่นะหายไปทั้งคนทั้งม้าเลยพะยะค่ะ <laughs> พระราชาก็คิดมันก็จริงของเจ้า หลังจากนั้นผ่านไป1คืนม้าป่าตัวนั้นที่เป็นม้าคู่ใจกลับมาพร้อมม้าป่าอีก 2-3 ตัวเพศเมียแล้วก็เกิดคอกม้าขึ้นใหม่ขึ้นมาหลังจากนั้นให้กับพระราชา ผ่านไปอีกประมาณ1ปีช่วงนั้นนะครับพระราชากำลัง ฝึกดาบอยู่ในลานฝึกนะครับฝึกแบบกวัดแกว่งไปกวัดแกว่งมาพลาดอีท่าไหนไม่รู้ไปเหยียบก้อนหินนะฮะแล้วดาบมันหล่นออกจากมือครับมาปักที่เท้าของพระราชานิ้วเท้าด้วนไปเลย5นิ้วโอ้โหพระราชาเจ็บมาก แบบ ต้องให้รีบให้หมอหลวงมารักษาทันที หลังจากนั้นพระราชาก็เรียกอำมาตย์มาเนี่ยเราเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเจ้าจะบอกว่าไงอำมาตย์ก็ตอบว่าดีแล้วพะยะค่ะพระราชานี่ไม่ฟังเหตุผลเลยแล้วกลิ้วจัดนิ้วหาเท้าด้วนไป5นิ้วมันจะดีอะไรหลังจากนั้นพระราชาก็จับอำมาตย์ไปขังลืมเลยตั้งแบบขังไว้ตลอดเลยผ่านไป2อาทิตย์พระราชาออก พาอำมาตย์ชุดใหม่ไปประพาสป่า กะจะไปแบบ <laughs> เขาเรียกไงหากิจกรรมคลายเครียดหลังจากที่นิ้วเท้าหายไป5นิ้ว อันนี้จะเจอชนเผ่ากินคนจับทั้งกองทัพทั้งชุดทั้งอำมาตย์ใหม่ทั้งพระราชาไปหมดเลย แล้วก็ไปจุดไฟแล้วก็เรียกอำมาตย์แต่ละท่านออกไปโดนกิน1โดนกิน2โดนกิน3จนในที่สุดเหลือแต่พระราชา แต่โชคดี ชนเผ่ากินคนนั้นเห็นเท้าของพระราชาแล้วก็ตกใจเฮ้ยนี่พระราชาเท้าด้วน ไม่ใช่แล้วนี่คือตัวกาลากินีให้ไล่กลับไปเลยพระราชาก็เลยโชคดีไม่โดนกินรอดกลับมาอยู่พระองค์เดียวจนในที่สุดก็กลับมาประทับที่วังแล้วก็รู้สึกว่าโล่งใจจนคิดถึงอำมาตย์คนหนึ่งได้ที่บอกว่ามันโชคดีก็เลยคิดได้อ๋ออำมาตย์คนนั้นอยู่ขังอยู่ในคุกพระราชาก็เลยเดินเข้าไปหาในคุกแล้วก็ไปขอโทษขอโพยแล้วก็ปล่อยออกมา อำมาตย์คนนั้นก็ตอบกับพระราชาว่าดีแล้วพะยะค่ะพระราชาก็ตอบว่าแล้วมันดียังไงเจ้าโดนขังคุก อำมาตย์ก็เลยบอกว่าดีแล้วถ้ากระหม่อมไม่โดนขังคุกป่านนี้กระหม่อมก็คงไปอยู่ในท้องของเผ่ากินคนแล้ว <laughs> เป็นไงบ้างครับเรื่องราวเรื่องนี้ ฮาเชื่อว่า4นาทีนี้เป็น4นาทีที่คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับหนึ่งสิ่งที่ฮาได้เรียนรู้จากเรื่องราวเรื่องนี้คือวันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะมันมีแง่ดีของสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเสมอเราแค่ต้องจับจุดแง่ดีนั้นนะครับกลับมาพัฒนากลับมาเป็นแรงบันดาลใจของเราให้เราพัฒนาต่อเก่งขึ้นต่อเก่งขึ้นต่อในทุกๆเรื่อง วันนี้เป็นกำลังใจทุกคนนะครับวันนี้ไม่ว่าเราจะเจออะไรไม่ว่าจะเจออุปสรรคแค่ไหนอยากให้มองหาข้อดีแล้วกลับมาพัฒนาตัวเองแล้วกลับไปทำให้ประสบความสำเร็จครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ช่องฮาร์ดด้วยนะครับ